สวัสดีค่ะทุกคนในวันนี้นะคะจะมาแนะนำในการสอบภาคคอนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณครูทุกท่านที่ผ่านภาคกและก็ภาคขอมานะคะเชื่อว่ามันไม่ง่ายเลยนะคะก็ขอให้สู้ๆกันอีกนิดนึงนะคะก็อยากจะแนะนำว่าไม่ต้องชะล่าใจในเรื่องของการสอบภาคคอนะคะมีความสำคัญเหมือนกันหนึ่งร้อยคะแนนเหมือนกันนะคะบางคนผ่านภาคกภาคขอแต่ว่ามาพลาดภาคคอก็น่าเสียดายมากเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมความพร้อมให้ได้ที่สุดให้มากที่สุดนะคะวันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคเท่าที่จะทำได้นะคะเพราะว่าการสอบครูผู้ช่วยมาเหมือนกันนะคะก็จะเข้าใจความรู้สึกเหมือนกันเนาะก็ในภาคคอนะคะเขาเรียกว่าความเหมาะสมตนกับวิชาชีพการปฏิบัติและการปฏิบัติงานในสถานศึกษานะคะก็จะมีองค์ประกอบอยู่สามองค์ประกอบนะคะเราก็ต้องไปเตรียมตัวอยู่สามองค์ประกอบเนาะ องค์ประกอบที่หนึ่งก็คือคุณลักษณะส่วนบุคคลนะคะอันนี้จะได้มาจากการสัมภาษณ์นะคะยี่สิบห้าคะแนนโอ้เยอะอยู่นะคะต่อไปการพัฒนาตนและวิชาชีพนะคะนี้มันก็จะมาจากแฟ้มสะสมงานนะคะยี่สิบห้าคะแนนเหมือนกันส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยเยอะมากเลยนะคะก็เขาเรียกว่าสามารถในด้านการสอนห้าสิบคะแนนเลยนะคะในเรื่องของอาจะมาจากการเขียนแผนเนาะแล้วก็อยากให้เตรียมตัวในเรื่องที่มันได้คะแนนเยอะๆเนาะเราก็จะเตรียมตัวทุกแต่ไม่ใช่แค่แค่ตรงด้านการสอนเนาะอยากจะให้เตรียมตัวทุกอันเลยนะคะ มาเจาะในทีละเรื่องเนาะในเรื่องแรกนะคะคุณลักษณะส่วนบุคคลได้มาจากการสัมภาษณ์ใช่ไหมคะก็จะแนะนำให้ในเรื่องของการแต่งกายนะคะอยากให้แต่งกายให้เรียบร้อยที่สุดให้เหมาะสมกับว่าที่คุณครูนะคะเราจะเป็นคุณครูเนาะเราก็ต้องมีการแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยนะคะให้เขาเห็นแล้วเขาประทับใจเราในครั้งแรกนะคะต่อไปการพูดจานะคะเราก็ต้องมีสัมมาคารวะคารวะเนาะในการสำเนียงในการพูดนะคะเราก็ต้องทำให้เก็บคะแนนในนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะกริยาท่าทางก็รวมถึงในตรงนี้นะคะในวันนั้นเราเข้าไปเราจะมีกรรมการอยู่สามท่านนะคะ ท่านแรกเนี่ยเป็นผอนะคะผอโรงเรียนก็อาจจะสุ่มไปก็ไม่รู้ผอจากที่ไหนเนาะเป็นผอท่านที่หนึ่งเป็นผอนะคะท่านที่สองก็อาจจะเป็นศึกษานิเทศนะคะแล้วท่านที่สามก็จะเป็นครูในเอกของเราเองนะคะอย่างเช่น ครูสร้อยนะคะก็จะเป็นเอกภาษาอังกฤษก็จะมีครูครูคุณครูภาษาอังกฤษนะคะเข้ามา เข้ามาประเมินเราเหมือนกันนะคะจะมีครูอยู่สามท่านเนาะแล้วก็ตอนที่เราเข้าไปนะคะอยากแนะนำว่ายังไม่ต้องนั่งนะคะให้จนกว่าเขาจะบอกว่าเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งครับแล้วก็ขออนุญาตนั่งค่ะแล้วก็เราก็นั่งลงนะคะอันนี้คือเป็นมารยาทเล็กๆน้อยๆเนาะอยากให้เราเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะต่อไปข้อที่สองก็คือการทำแฟ้มสะสมงานนะคะในนี้ก็จะเดี๋ยวจะแนะนำอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะคะว่ามันมีอะไรบ้างข้างในเนาะแล้วก็ให้อยากให้เราเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดนะคะยี่สิบห้าคะแนนเนาะต่อไปข้อที่สามก็คือในด้านของการสอนนะคะ ในด้านของการสอนเนี่ยเขาก็จะประเมินจากแผนเดี๋ยวจะอธิบายอีกคลิปหนึ่งนะคะจะแยกคลิปเพราะว่ามันจะยาวไปนะคะก็หลายคนก็อาจจะเบื่อเนาะไม่อยากฟังยาวมากเนาะในในคลิปนี้นะคะก็จะอธิบายแค่อันดับที่หนึ่งนะคะในเรื่องของคุณลักษณะที่ส่วนบุคคลเนาะในเรื่องของการสัมภาษณ์ยี่สิบห้าคะแนนเลยนะอันนี้ก็จะ จากที่บอกนะคะแนะนำในเรื่องของการแต่งกายส่วนเมื่อเราเข้าไปเนาะมันก็จะมีคำถามถูกไหมคะคำถามในตอนนั้นกรรมการถามครูสร้อยนะคะว่า มีอยู่สามคำถามเนาะ น่าจะนะคะถ้าจำไม่ผิดเนาะมันนานมากแล้วนะคะก็อันข้อที่หนึ่งเขาก็ถามว่าถ้าได้ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันไม่มีอุปกรณ์การเรียนการสอนเนี่ยเราจะทำยังไงโอ้โหตอนนี้ก็ เอ่อก็คิดก่อนนะคะอย่าเพิ่งตอบเนาะถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ยังไม่ต้องตอบเราก็ตั้งสตินิดนึงแล้วเราก็คิดก่อนว่าเอ้ยเราจะตอบคำถามยังไงดีนะคะเราต้องมีไหวพริบด้วยเนาะไหวพริบแล้วก็เราก็คิดนิดนึงตั้งสตินิดนึงแล้วเราค่อยตอบนะคะเพราะว่ากรรมการเขาจะดูว่าแนวความคิดของเราเป็นยังไงเวลาเราตอบเรามีกิริยาท่าทางเป็นยังไงนะเราก็ต้องตอบจากใจจริงๆนะคะจากความรู้สึกจริงๆของเราเนาะเชื่อว่าคุณครูว่าที่คุณครูทุกท่านก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะมีจรรยาบรรณมีมีความเป็นครูอยู่ข้างในอยู่แล้วนะคะก็จะตอบมาจากใจก็กรรมการก็จะเข้าใจได้เขาก็จะสัมผัสถึงความรู้สึกของเรานะคะ ในตอนนั้นครูสร้อยก็บอกว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะเตรียมสื่ออยู่แล้วนะคะเป็นสื่อมือที่ ถ้าเราได้ไปสอนในที่ที่กันดารเนาะที่มันไม่มีอุปกรณ์การการเรียนการสอนเช่นว่าไม่มีโปรเจคเตอร์ไม่มีทีวีแล้วครูจะสอนยังไงเนาะเราก็จะเตรียมความพร้อมในเรื่องเราก็จะทำเป็น flash card นะคะเราจะสอนผ่านเป็นบัตรคำบัตรภาพนะคะแล้วเราก็จะให้นักเรียนเนี่ยพูด ฝึกพูดฝึกฝึกเขียนฝึกอ่านนะคะจากตรงนั้นก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับครูสร้อยนะคะครูสร้อยก็จะเตรียมสื่อให้มากขึ้นนะคะเราก็จะมีงานที่ เยอะมากขึ้นแต่ว่าเราก็เพื่อเด็กนะคะเราก็ทำเพื่อเด็กเนาะแล้วก็ไม่ได้เป็นปัญหาก็ตอนนั้นก็ตอบกรรมการไปว่าก็จะพัฒนาสื่อตัวเองให้มากขึ้นนะคะเป็นสื่อมือที่เราจะทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ผ่านการการอ่านนะคะการโชว์รูปภาพนะคะการออกเสียงนะคะแล้วก็เขาก็บอกว่าถ้ามีนักเรียนเรียนร่วมเราจะทำยังไงแล้วก็บอกว่าอ๋อเราก็เคยผ่านโรงเรียนที่เป็นคือครูสร้อยเนี่ยก่อนที่จะมารับราชการนะคะก็ไปฝึกไปทำงานอยู่ที่โรงเรียนนานาชาตินะคะเป็นโรงเรียนของ ที่มันมีสองภาษาเนาะมีภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะคะเขาก็จะเรียนอยู่สองภาษานี้ก็จะมีเด็กที่พิเศษนะคะเด็กพิเศษมาเรียนด้วยแล้วครูสร้อยก็จะได้เรียนรู้กับเขาเนาะว่าเออเราจะจัดการกับเด็กพวกนี้ยังกลุ่มนี้ยังไงนะคะเราจะมีวิธีการดูแลเด็กกลุ่มนี้ยังไงเนาะ